안녕하세요 นะครับทุกคน ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่เกมเศรษฐีเซิร์ฟประเทศเกาหลีนะครับผมในคลิปนี้ลุงก็จะมาลองเล่นดูนะครับผมน้องออโรราที่ถูกปลุกนะครับผมหลังจากที่ลุงน้าได้ทำการลองเล่นตัวละคร S บวกไปแล้วก็ถือว่าไม่ค่อยติดเลยนะครับผม skill ก่อสร้างปราสาทน้ำแข็งของน้องเนาะตอนนี้อัพเป็นที่ถูกปลุกนะครับผมก็ถูกอัพเปอร์เซ็นต์ขึ้นมาด้วยนะครับผมเป็น 60% ก็น่าจะติดบ่อยอยู่แหละถ้าเกิดว่าอยากให้ติดบ่อยที่สุดนะครับผมก็ต้องอัพน้องเป็น Evolution เนาะแต่ว่าแค่อัพมาเป็นที่ถูกปลุกอะตาก็แทบแตกอยู่แล้วนะครับผมการ์ด S น้องไม่พอเลยนะครับผมอยากให้ GM แจกเยอะกว่านี้เนาะเพราะว่าทองมันเหลือนะครับโอเคเราก็ไปดูกันเลยดีกว่านะครับผมว่าน้องนอโอโรราที่ถูกปลุกนะจะยังเล่นได้ดีใน meta นี้หรือไม่ถ้าเกิดว่าเล่นได้ดีนะครับผมก็จะไม่ทำตัวละคร EVO แล้วเนาะ หยอกๆนะครับ Let's go ในตาแรกนะครับผมเราก็มาเจอกับน้องออโรราที่มี costume เลยเหรอ
주 사위 전 진 순서를 정 합니 다.
จะไม่ให้เรามีที่ยืนในสังคมนี้เลยใช่ไหม ขอชนะสักทาหนึ่งได้ไหมล่ะ
턴이에 요.
โอ้โหไม่ได้นะ
지금 바로 시작하세 요.
ไม่น่ารอด แล้วก็เป็นคนจริงๆด้วยนะ มีกรอบเพชรด้วย โอ
My turn.
้จี้ประจำตัวเพียบ โจ๊ะ แล้วผมจะเอาอะไรไปสู้
더블 12.
อ่ะ วับตรงนู้นนะครับผม แล้วก็ทำการ กดที่เมือง B ตรงนี้แล้วก็เด้งด้วย ดึง โอเค กดสร้างปราสาทน้ำแข็ง
건설
ตรงนี้
My turn.
คอยไปเลย 12 ไกลๆได้ไหม เขาก็ตามมาได้อยู่ดีนะครับผม
더블 12.
เพราะว่าไอ้ รถมอเตอร์ไซค์นั่นมัน เดินหน้าถอยหลังได้ เอ้ย มอเตอร์ไซค์เอา
랜드 마크 건설.
ฮะ เลยเหรอ เปอร์เซ็นต์หนูเยอะเหรอ 40% เนี่ยนะ ติดเลยเหรอ โห จี้โหดเกิน
방어 카드를 사용할까 요?
อ๋อใช่ เราไม่ได้มีความสามารถ
방어 카드 사용.
ไอ้นี่นี่ ไอ้นี่คือ สร้าง อ๋อ ก็นี่ไง ไม่ใช่
더블
super shield อะ super shield มันกันได้อะแต่เราไม่มีครับผม
도착.
ผมก็เลยรู้สึกเศร้าหน่อยๆเมืองโคตรแพง ถึงแม้จะไม่ชนะกับคนจริงๆ ไปชนะกับบอทก็ได้มั้ง โอเค ก็ยังดีที่ความสามารถในการป้องกันการอัญเชิญติด
더블 12.
แล้วก็ทอยอยู่นั่นแหละ
랜드마크 건설.
พื้นที่น้ำกระเซ็นด้วย เอ๊ะ เขายังไม่หยุดทอยเหรอ ขโมยการ์ดครับ ขอบคุณครับ โอเคติด debuff น่าจะตายแล้วมั้งเพราะว่าเราโดนโจมตี2รอบ
방어 카드 사용.
รอบนี้ก็คือปราสาทน้ำแข็งอีกรอบหนึ่งก็คือตกเมืองนะผม เขาดูทอยเยอะแปลกๆเนาะ โอเคในตอนต่อไปนะครับผมเราก็มาเจอกับน้องสไปก้านะครับผมก็น่าจะเป็นบอทเนาะเพราะว่าเมื่อกี้เพิ่งแพ้มา
주 사위 던 질 순서 를 정합 니다. 두 번째 차례네요.
แพ้แบบ แพ้เกิน ลุงเข้าใจละว่า
12.
ถ้าเกิดว่าเปอร์เซ็นต์โจมตีมันเยอะไปอ่ะมันก็ไม่ได้ช่วยอะไรนะครับผมเปอร์เซ็นต์ป้องกันเราก็ต้องเยอะไปด้วย ดังนั้นหาตัวละครอีโวเถอะ เนาะ
8.
โอเค ตามเหรอ
My turn.
จบ turn เพื่อนของฉัน draw toys ฮะ ฮะ เหรอ ผมว่าผมกดเต็ม max เลยนะทอย12อ่ะแต่เราก็ยังดูดได้นะครับผมเพราะว่าเราดูด5ช่อง
My turn.
ผิด4 <laughs> ลืมเหรอลุงคุณลุงลืมเหรอครับทอยเบิ้ลไม่ได้ด้วย
포춘 카드.
อ่ะกดเด้ง ดึง โอเค แล้วก็ทำอะไรอีกทำอะไรไม่ได้แล้วนะครับผมจบ turn อ่ะสร้างปราสาทน้ำแข็งตรงนี้
7.
ให้เขาโดนดักเล่นๆ อือฮึ โดนไปเท่าไหร่ ไม่โดนนะครับผมใช้การป้องกัน แต่โดนข้ามมันทาง โหดแต่กับบอทเหรอ ไหวปะเนี่ย เมื่อเราชนะได้สักรอบหนึ่งแล้วนะครับผมเราก็มีสิ่งเล็กๆที่เรียกว่าความมั่นใจเนาะเราก็เลยมาลองเล่นนะครับผมในแชมเปี้ยนลีกเลยดีกว่าโอ้โห
주사위 던질 순서를 정합니 다. 3이에요. 주문 먼저 시작 하세 요.
ไม่รู้เหมือนกัน detect ไม่ได้ว่าเป็นคนจริงหรือเปล่าเป็นคนจริงนะครับผม และเป็นอีโวด้วยแต่เซตจี้ก็คือ ไม่พูดดีกว่า <laughs> เดี๋ยวแพ้อะแต่ยังไงตัวเขาก็เป็นตัวละครอีโวอ่ะเปอร์เซ็นต์ป้องกันเขาก็เยอะอ่ะ แล้วผมคนเดียวจะไหวเหรอ นั่นน่ะสิ
랜드마크 건설.
อ้าวเพิ่งรู้ว่าใส่แฮร์แทมา ไม่ออกเลยนะ โอเค12นะครับผม
더블 10.
งั้น ไปตรงนู้นแหละ
특수 블록 도착.
เปลี่ยนให้กลายเป็น Wonderland โอเค แล้วก็ขอทอย3เพื่อทำการจบ turn ว้า drop ด้วย
랜드마크
โอเค ดอก พอย7ก็ได้ วันเดอร์แลนด์2ที่ หรือว่าไปอยู่ไกลๆเขาดี นี่เมืองเขาเนี่ย ไปอยู่ไกลๆเขาก็ได้ 1 2 3 4 ตรงนี้ได้อยู่นะ เค เด้งด้วย กดก่อแซง เอ้ย เมืองใกล้สุดๆ หนักตรงนี้ จบเทิร์น 6อ่ะ เฮ้ย ดีนะเปอร์เซ็นต์เขาไม่ติดอ่ะ โดนกับดักเราแน่ มาตกเองเลยเหรอ โหดเกิน เอ้า เอ๊ะ ปราสาทน้ำแข็งไปแล้วเหรอ อะไรอ่ะ เขาได้จ่ายตังขโมยเงิน2รอบป่ะเมื่อกี้ เหมือนจะจ่ายแค่รอบเดียว ป้องกันการขโมยเงินอ่ะ ก็ไม่มี ลุงใส่แฮร์แทมาถูกไหมเนี่ย ในตอนสุดท้ายนะครับผม เราก็มาเจอกับน้องแชมินเนาะ ตัวละครที่มีค่าบรรทัดที่แพงที่สุดแล้วในเกมนะครับผม
제일 먼저 시작하세요.
โหดสุดๆ เขามี skill เชิญเราเนาะ แต่เรามีป้องกัน ทำไมเล่นแล้วได้คนแรกตลอดเลย ไม่สบอารมณ์เอาเลย ว้ามาตรงนี้ครับ แล้วก็เด้งด้วย โอเค
My turn. 랜드마크
ค่อยซองครับ ไม่ได้ครับ จบ โอ๊ย หรือมันจะได้ เราควรทำพื้นที่ เนเวอร์แลนด์ก่อนนะครับผม โอเค สร้างปราสาทด้วย แต่รอบนี้แฮร์แทไม่ติดเลย อย่างเศร้า
랜드마크 건설. 랜드마크 건설.
เขาเล่นไวมากเลยอ่ะ โอ้โห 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 เดี๋ยวก่อน เล่นไวเกิน ป้องกัน ป้องแล้ว ป้องกันดูด โอ้โห หมด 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 หมวก หมด ขโมยเงิน ขโมยเงิน เราไม่มีขโมยเงิน เรามีป้องกันการขโมยเงิน บัตรเทิร์นปาร์ตี้ ตาย
운이 없었네요.
เกินไปปะ เล่นเร็วมากเลยอ่ะ เฮ้ เฮ้ย แชมินก็ยังโหดอยู่เลยเนี่ย แล้วเรามานั่งหาน้องคนนี้ทำไมอ่ะทั้งนั้นที่แชมินโหดขนาดนั้นอ่ะ เฮ้ย ไปหาแชมินดีกว่านะครับผมสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าขอให้ทุกคนมีความสุขการเล่นเกมเศรษฐีเซิร์ฟประเทศเกาหลีนะครับผมถ้าหากสงสัยอะไรก็สามารถสอบถามได้ด้านใต้คลิปนะครับ ลาไปละ จุ๊บจุ๊บสรุปเล่นได้ไหมเนี่ย เล่นแชมินดีกว่าหาง่ายกว่าด้วย